สองนาทีกับประกันสังคมนะครับ เหตุใดสำนักงานประกันสังคมจึงไม่รับหนังสือระบุผู้รับผลประโยชน์นี้เอาไว้นะครับ แต่ให้ผู้ประกันตนได้เก็บหนังสือตัวนี้เอาไว้เองนะครับ ทราบหรือไม่ว่าหนังสือระบุผู้รับผลประโยชน์นั้นนะครับ ประกันสังคมไม่ได้เป็นคนเก็บรักษาเอาไว้นะครับ แต่ให้นะครับผู้ประกันตนนั่นแหละนะครับ เก็บเองนะ เก็บเอาไว้เองได้เลยนะครับและทำไมถึงเป็นเช่นนั้นนะครับ วันนี้มีคำตอบกันครับ คำตอบก็คือเนื่องจากการระบุสิทธิผู้รับผลประโยชน์เป็นเจตนารมณ์โดยตรงของผู้ประกันตน ซึ่งผู้ประกันตนสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงผู้รับผลประโยชน์ได้ตลอดตามความต้องการนะครับของผู้ประกันตนเอง ดังนั้นหนังสือดังกล่าวจึงให้ผู้ประกันตนนะครับ หรือผู้รับผลประโยชน์เป็นคนเก็บไว้จะดีกว่า เพราะนั้นเขาสามารถเปลี่ยนได้หมดนะครับ ตลอดเวลานะครับ จนกว่าจะถึงหนังสือฉบับสุดท้ายที่เสียชีวิตแล้วนะครับ และหนังสือที่แจ้งความจำนงฉบับสุดท้ายนั่นแหละนะครับ จึงเป็นสาระสำคัญนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นก็เก็บรักษาให้ดีใครให้พินัยกรรมแหละนะครับ เดี๋ยวนี้พินัยกรรมเนี่ยเขาไม่ได้เก็บในที่อำเภออะไรแล้วนะนะครับ ผมเคยไปทำพินัยกรรมอยู่ เขาก็เอาเนี่ยแหละนะครับ ส่งมาให้เราเก็บเอาไว้นะครับ แล้วก็ใครจะทำพินัยกรรมเพิ่มเติมอะไรก็ทำได้หมดเลยนะครับตลอดจนจนไม่มีชีวิตอยู่แล้วอะนะครับนะยังมีชีวิตอยู่แม้วาระสุดท้ายก็ยังคงทำพวกนี้ได้นะครับ แสดงเจตจำนงได้เสมอ เปลี่ยนแปลงเจตจำนงได้เสมอนะครับ ก็เก็บไว้ให้ดีนะ เก็บเอาไว้ให้ดี เช็คสิทธิ์ครบจบในที่เดียวผ่านแอดไลน์ประกันสังคมนะครับ ประชาสัมพันธ์หน่อย สแกน คิว อาร์ Code นะครับ เพื่อเช็คเงินสมทบชราภาพ เงินสมทบผู้ประกันตน ประวัติเปลี่ยนโรงพยาบาล แจ้งเปลี่ยนโรงพยาบาล การเบิกสิทธิประโยชน์อื่นๆนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe เกี่ยว ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ ช่องทางนี้หน่อย แล้วใครมีเรื่องราวเกี่ยวกับประกันสังคม คอมเมนต์แลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับ แชร์ประสบการณ์กันได้เลย แล้วกลับมาพบกับ สอง นาทีกับประกันสังคมนะครับ ได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะนำเรื่องราวนะครับ มาเล่าให้ฟังทุกๆท่านจะได้ไม่ตกเทรนจะได้มีความรู้นะ